อู้เดี๋ยวนะ ดูครับบักเอฟมาแล้วครับ เออ ตัวบักเอฟมาแล้วครับ อำจันมาฝั่งนี้ก่อน
แต่ตอนปีใหม่นี่ก็บ่เที่ยง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนิคมอีกแล้วครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็สูบปลาเหมือนเดิมครับผม สระนี้ผมเหมาไว้ราคา สองพันห้าร้อย ครับผม ก็สระค่อนข้างจะ ลึกอยู่ครับ ก็ราคาก็น่าจะสูงนิดนึงครับผม แต่เขาว่าเจ้าของสระเขาว่าสามปีแล้วครับ ไม่ได้สูบ ผมก็เลยกล้าซื้อครับผม เหมือนเหมือนจะมีสัตว์ใหญ่เยอะครับผม สัตว์ประหลาด ก็รอติดตามผลงานด้วยนะครับผม นะครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับผม แปดเก้าโมงก็น่าจะได้จับครับผม นะครับทีมงานน้ำแข็งทอดครับผม ช่างติ๊กโมเดลครับผม มาแล้วครับ
ปลาตอน ตอนของครับ
เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนครับผม จะเล็กหรือใหญ่ครับ จะมีจะเจอสัตว์ประหลาดไหมครับวันนี้ นะครับ น้ำลงเยอะแล้วครับ โอ้เจอแล้วบอสัตว์ประหลาด
เนี่ยมันจับลา
ไหนสัตว์ประหลาด เข้าคืนหรือเปล่า ก็โอเคครับผม เดี๋ยวแห้งก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายชมอีกรอบครับผม มันจะมีสัตว์ประหลาดไหมครับวันนี้ โอเคครับ
พ่อครับพ่อพ่อ โอ้ โอ้ใครจะออกจ่าเอ้ยครับ
ดูครับผม
พ่อ
โอ้
เดี๋ยว
ไซส์
โดนไหม
เดี๋ยวนี้พ่อ
โลกว่าครับผม โอ้ย
ละมอโอ้ละมอครับ
โคตรปลาหมออีกแล้วสระนี้ อืม นี่ครับผมปลาหมอ เออ
นี่พ่อประชันแหละ อาจารย์เก็บไปเลย
สุดยอดครับผม คิดว่า น่าจะมีแต่ตัวใหญ่แหละสระนี้
เดี๋ยวเปิดทางน้ำหน่อยเชฟ
โอ้ยอาจารย์จับคืออยู่
เชฟเดี๋ยวนะเปิดทางน้ำก่อน เปิดทางน้ำให้มันลงนู้นลงนี่มันลงกระโหลก
อาจารย์มานี่มาจับฝั่งนี้ ฮะ เออ อู้เดี๋ยวนะ ดูครับบักเอฟมาแล้วครับ
โดนเทตะกาแล้วครับโดน
เออ ตัวบักเอฟมาแล้วครับ อาจารย์มาฝั่งนี้ก่อน มาฝั่งนี้ก่อน เออมามามา ครับเออ ตัวบักเอฟนะครับ แบะเฮ้ย
ตบจากลุงเจีย
ฮะ
ตบจากเกลูกเขาเจีย
นี่ครับมาแล้วครับเออ
เต็มเต็มสองกิโลครับ
สองกิโลครับผมตัวนี้
โอ้
ใส่ติ๊กดู
ไม่ ได้ โดนไปนะจ๊ะ
เออ ดูครับ นี่ครับเจ้าสะครับ
จอซ้ายให้ตอนนี้เฮียเบียโดนจริงเหรอ
นี่ครับอือ
เจ๊งยังไงเนี่ยมันออกได้เนี่ย
เราหยุดไตรจะเส้น ตอนนี้ละมั้งขึ้นให้ดู
ไม่เอาอ่ะ
นั่นน่ะเกะ นั่นนั่น นั่นปลาช่อนน่ะ จับเอาหางอีก <laughs> ดูครับโอ้ตัวใหญ่ครับเออเออ
โอ้กี่ตัวน่ะ
เอา เอาตัวใหญ่ครับ เอา เอาแห้งนะครับทีนี้เอาเอา เอา โอ้ยครับตัวใหญ่หลายตัวครับผม ว้ายดุกยักษ์อีกแล้ว
อยากเกินอะโครเตียน
ฮะ
อะโครเตียนเนี่ยไปปฏิบัติ
อย่าไตรจะเส้น โนเบกหอมมาเฮ้ย
เอาปลาไปรวมกันแล้ว นะไปไหนก็ได้ลูก
นั่นแดงแดงหมดแล้วนั่น
โอ้ยปลาดุกปลาดุก
เออ เออ นี่ครับเจ้าสระใหม่แล้วครับ เออ
เดี๋ยวมาปลาให้ป้าแล้ว
เอาปลาให้ป้าแล้วลูกเร็ว
โอ้มึงจะอันนั้นไหวบอก
เนี่ยบองแล้วแต่ไป
เจ๊พูดต่อ เออปลาดุกติ๊กติ๊กปลาดุกอีก นั่นนะเออใส่มา เออปลาดุกมา ดูครับโอ้ยทางปลาดุกยักษ์ ทางช่อนใหญ่ครับผมเออเอา นี่นะครับสระสามปีไม่ได้สูบครับของแท้ครับผม
คอนเครื่องละ ขนาดคอนเครื่องแล้ว
เออ ได้อย่างนี้สัก หกตะกร้าพอเนาะ ไหนครับดูก่อนครับ เออ นี่ครับของแท้เลยครับ มีไซส์บิ๊กๆเลยครับ เอาเอาเอา
คอนเครื่องละ เร่งเร่งเร่งมาติ๊กวิ่งถอย
เจ๊พันเกลือมันติ๊กพังเด้อพันเกลือจะมันติ๊กพัง เออโดยไตรตู้ชนะ
หาอะไรแถวนั้นมันไม่เจอหรอกนะ กูหายากนี่มันเป็นใบไม้อ่ะ
ไง
เอา
อามเอาดิ
ยายา
นะ แล้วมันก็ขึ้นมา
ดูครับเอ้ย เกือบสองโลครับผม เจ๊งเงี้ยป่ะเนาะไหลไหม
กูว่าต้องได้ไล่กลับไปไล่ใหม่แน่
อะไรอยู่
ไล่ใหม่ไง
ไม่งั้นไม่หมดหรอก
นู่นไงฝั่งโน้นนั่นนู่นอันนั้นหัวออกเมื่อกี้นั่นตัวบักใหญ่น่ะนู่น อยู่ข้างบนนู่น นู่นไล่จับฝั่งโน้นทีนี้นู่น นี่ไงไปฝั่งโน้นก่อนเลยฝั่งนี้เอาทีหลัง
เอาดิเอาเอาตัวใหญ่ดิเอา หรือว่าจับเอาดีกว่า เอาเปรียบมันเกิน
ดูครับดูครับ
อามอามจับเอา
มาแล้วครับไซส์สองโลครับผม เออ นั่นครับมาแล้วครับ
ง่ายเนาะ
ดูครับโอ้อำจันมาหมานเลยเว้ย
ปลาเขามีปลาอยู่แล้วสระเขามีปลาอยู่แล้ว นะ จะหักปะ
ดูครับผม นี่ครับ สมสมชื่ออยู่ครับสมราคาอยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับเดี๋ยวสมชื่ออยู่ครับว่าสระสามปีครับไม่ได้สูบ ไซส์มีแต่สองโลขึ้นเลยครับ นี่ครับเออ
เดี๋ยวต้องไปไล่ของนี้
โดนโดน
ไปเราเจอได้กรอบนอ
โอ้ยนะบ้านเตปรำตะกร้าเอาเครื่องเรียมม่านฮะ ดูครับปลา ดู เนี่ยนั่น
โยนมันนี่คือรอยไปเลยเหรอ ก็นี่ตะกัดมุกยิงนั่งแก
เรานี่เรานี่วันนี้เจ้นนี่เอง ไร
อ่อนไหนก่อน
ดูครับ ครับดูครับ ช่อนครับ ช่อนใหญ่ครับ
เอาปลาให้ประวัติไป การการเกี่ยว
จับไรเด้
ไปเอาจากตะเกียนลุงน้อยเอาจากตะเกียนเกียน
ครับ
นี่
ได้เปล่า ได้เปล่าได้เปล่า
ติ๊กติ๊กนี่นี่
ไม่ต้องหรอกอันตราย นี่ไงตัวกิโลอีกหนึ่งตัวนี่พ่อ
ฮะ
ตัวกิโล กูไม่ถึงหรอก
เออ
ดูก่อน ข้าวใส่จอมาให้นะ
ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดขีด
หาไตรน่ะจื้อถาไปจับนี่น่าวะ
อย่างไรก็เยอะ ครับเดินคุยคำจะมารับ
ครับไม้นะครับไซโล ลายบ่พี่กิ๊
โอ้
ปลาอะไรปลาดุกบ่
เมื่อแต่ไก่
ปลาดุกเจริญ
ในเป็นยังไงในเป็นเยอะในเป็นยักษ์
ตั้งเต็ม นี่สักการะ นาตะกราเกตุกนาโมปีหน่อย รอ
เจริญนะ
โลเยอะกระดับ
เออกระเนอะ
แต่เราจะได้เห็นตัวต้นตับได้เนี่ย
เตะท่า
ไหนได้ยัง
หน่วยพอกบาเลยท่อหน่วย ครับโอ้ปลาครับอู้อู้ จับเลยอ่ะไงจับเลยจับเลย
ไม่ได้ไกล
เออเนี่ยผมไปเจริญยังมันนินดวงจับก็ได้ เออได้เยอะพอสมควรครับนี่ครับ แถวนั้นแหละนะหาดู
หาไม่รู้ชื่อ
เออในบ้านตรงนี้ก็ได้ ครับดูครับ ปลาดุกครับ นู่นนู่นนู่นตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วนั่น ตรงกลางนั่นโอ้ยดวงตัวทมนู่นนู่นเลิกหน้าเดินไปเลย เดินตรงกลางฮะ นั่นตรงกลางเห็นแต่หัวนั่นตัวใหญ่หนึ่งนั่น เอาเดินไปอีกนิดไปอีกไปอีก ไปอีกไม่ไม่ขยับเออนั่นแหละไปอีกนิดนึง เลิกติดนุกบาเวน เออนั่นมุกนี้ไอ้เต้ ขวามือขวามือขวามือเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นะพอกระบาแม่งไตรแม่งเออ ไตร ขา
เป็นเป็นเป็นนี่
โหยเอาเฮ้ยบัน เตียวเอาเฮ้ย
เอออย่าอย่าแต่จบเนี่ยฮะ
มาเยอะๆลูกมันบาดมาเจ็บได้พอจะบอกให้ ตอนครอบตัว
โอ้ ลื่นหรือวะ นานเลย อุ้ย อ่ะ โอ้ย
ลูกค้า
จับอยู่แล้วต้อง
แม่ค้า
ลังคือลัง
แม่
เอาใส่พวกใส่ใส่ใส่ อืม
ไปล่างไปล่างให้มันเกลี้ยงก่อนไปลุกเอา
ไม่ไปล้าง
สระนี้
ขึ้นรถ
อยู่สระเอาไปล้างอยู่สระปู
ดุกยักษ์ครับผม
ไปอาม
ได้ปลาดุกยักษ์ด้วย
ยังไงเราก็ต้องกลับก่อนเดี๋ยว ขับซาเล้งมาน้าก็อยู่กับพ่อ
อามจะกลับก่อน
เออ
บ้าบอกกลับคนเดียวเอง
โอเคครับเดี๋ยวไปดูปลาอยู่บ้านครับผมว่าจะได้สักเท่าไหร่ครับผม
เลย ตรงนี้
โอ้ยโยนดูนะ
เอาจากกี่ทีไว้เอาเหรอ
จับมันตะบุก
ส่งกินได้เปิดบ้านก่อน
ลองส่งสิ ส่งเฮยต่อยังมองเฮยเฮย
ส่งกี่ตามด้วย เอ้ส่งกี่ปรำด้วยหน่อยนะโอ้จ่ายไปกินเปิ้ลเนี่ย
ขึ้นให้ลงไป
ทำจอถึงแบ่งซื้อ
อีรานโรตีทร
ปลาเด้อปลา
ได้ครับเอ็งตอน
ฮะ เอง งานติ้งปุ๊บมัน
ลูกโมกินานี่
พิซซ่าเวอร์เฮ้ยน่ากินสูบตามไปลาดยาง
โอ้ยทำตัวเป็นว่าได้นี่
น้ำลัว
ก็ว่าก็เอาข้าวมันก็จับมาหมูอ่ะกุ้ง
เยี่ยมเยอะ
โอ้
ทำทำไง
แม่ง
เงินเงินคำพันคำจักแก่ผม
บ้านนาจุยดอกตู ทำดอกตูเลย
อ่าว่าเขาทางมูลไง
เตเนี่ยนี่
แต่ตูดก็ไม่คัดค่ะทมยิงขั้นติ๊ก พังมาไม่ตึกมาเนี่ย ตึกพังเลย
นั่นแหละผมจะห้องลงมาตัว
ถ้าสุกสนา
ปลาจามิน
อ๋อ
อ๋อจ่ามิน เชิญล่ะ
รับ
พันห้า
สองพันห้า
สองพันห้า สองพันห้า
เฮ้ยว่าทบเลย
เออ
គេមកសូបមួយឆ្នាំ
มามาดันมาดูใกล้ๆนี่
เอ๊ะ เอาลูกใจลูกผัด
โอ้กระตรองกี่เอ้គេមកសូបមួយឆ្នាំ
อุ้ย
เออ
นี่โยตาตู้อยู่
อ่ะ อย่าอย่าอย่าผมปีใหม่เริ่มเริ่มเริ่มเมื่อว่าปีใหม่ตอนปีใหม่นี่ก็មួយឆ្នាំ
ยาทบทุกท่าน
เออเลยไตรตูดเนาะหน้าบ้านละไตรว่า
ตุยครับ
เออฮะคือจับยุดไตรว่าเลย
โอ้
โอ้ยปลาครับมีแต่สุดยอดเลยครับ
เวียมันเริ่มไปทุ่ม
ให้มันสุดยอด
อืม
โน่นโน่นโน่น
โอ้บอกทักเต้นติ๊กสิ
ในค่ายยูทูบเลย
เตือนดักตึกอันนี้เส้นหลังจาก
เอา
ไป ยุดยุดใส่ผม
โอ้ยอารมณ์รักกุ้งเตอบังอารมณ์บังไป
ไป ได้เด้อก็กำไรให้หา
เฮ้ยน่าบัวที่ก็ได้เนี่ย
เอ้ยยังไงใครวะใครวะใคร
เชิญล่าหนูอาทมมันโกลเชิญล่าหนู
ฮะ
เมืองไทย
ดูไผ่
ได้
บอกไอ้บอกบอก
บางไว้หมอหมอ
ฮะ
โอนกับมวยห้าสิบ
รอในหนูอาทมให้บอง
เอออย่าโทรมา
เอาทะลังไหม
อันยังร่วมมาโก้กูอันโก้
ยอหนูเองเฮ้ย
โอ้อาทมที่ชอบมั้ง
หมอ
ไม่ยาทมจริง
เออคุกเออมึงมามันโก้
งาม
เอาไปทางแม่จะมาทางมั่ว
ไม่อาทดได้ไหม
เอ๊ะมันจะปีโตได้ทม
เนี่ย
นี่
เนี่ยมันโล
นี่คือเฮ้ยผมอ๋อยากไปเถอะ
ไตรมันก็ไตรทมนะอันนี้ก็โลเจียงเลย
อันนี้ เอ๊ะดักตึงจงมัน
มาตึงมือ
ดอกเลย ดอกโลยเงี้ยตัวคนเลย
อันตึงยกมอคุก
ดอกเลย เนี่ยมันแก้วอ่ะ
โอ้เอากระทำมา
น่าน่าที
โง่คุกคุกคุก
เนี่ยมันแก้วอ่ะ
แต่ช็อตเนาะ
โอ้สองกิโลเอาไม่ยบอก
ฮะ ดอกโลอ่ะ
นู่นนู่นนะ
ดอกโล
เอาเอา
มือแต่ช็อตลันปนยิงเนาะ
ดอกโล
โอ้ยโลกี่ครับ
อ๋อดักทองก็
เต้เธอมาเช็ดหนูเล็ง
ทุกตึกนี่
เขาดักทอง
เออ
เพลิน
ทางยูทูบนะเหรอ
ว่าทำก็ได้ฟังตัวเลย
หน้าทอง
นี่นี่
โอเค
งอม
ไอ้แม่ขี้จอกมาเลย
ทอง
ตักขึ้นกองต้องของ
น่าก็ทมนี่ไอ้แชม
เอา ฮะ
นี่จะบ้านทมนี่ฮะ
เออพอ
โย่เท่าไหร่
รู้มั้ย
เอาเอง
โย่ไหมสองโลนะเอาไหม
ดอกดิ
ว่าโลเจียงให้
โลบุชี
โลมีขี้
โลไปวะดู
โลใบให้คะแนนขนาดขนาดเราไหม
เอ้ย มุย
ขนาดเรา
มุยแน่ก็มือ
เฮ้ยทำไมทำ
ขนาดเราก็โลใบให้หน่อย
โลมุยปีปีกี
เอาไปเอาเอาสามสิบ
อ๋ออยู่เท่า
เออราสิบเยอะนะดักทองมั้ง
เออ อ๋อ โอ้มือมือโดนไพ่นะ
ให้ยัง
อู้สตาร์ทรถไม่ลัง
ไอ้ละเหรอ
ที่ถึงอ่ะ
เออล่ะ
ยำเซ็ง
ยังเลย ก็ยังเก่งเข้าใจ
ข้างนั่งบ้านให้ไตรไตร
น้ำไหนแค่เทรนติ๊กตัวนี้
ไตรไตรไตรนี่นะ
นะไตรตีไอ้เดือนเจริญ
รวมก็
รู้จักดิ
ว่าน่ะปีนบ้านมาละนี่
ถ้าประกันจะพาขึ้นก็
ตัวคือบ้านคือตัว
เอาขึ้น
นี่ฟังตุ้ยนี่จังหวะนี่นี่จังหวะจังหวะอยู่ฟังตุ้ย
เอออยู่ว่า
บ้านจะลาตุย
มันปีแกนโม
จันหมอมางูมาเขามาบางหูความง่วงเพื่อตึกเออ มาง่วงหู
ไตรละล้อเนาะ
เลย
หนึ่งการน่าคุยติ
เอาว่า
โอ้ดีจับดูปรุงทาง
ประมาณกิโลแปดว่าแบบ รอปีกิโลดิไทยเยอะจริงเลย
หมดร้อนอะไรเนาะ อันนี้ทม
นะทมแล้วนี่
เออจากมาทมแล้วนุ่มรุ่มนี่เอาได้เลย
เออมอง เลยกินก็ได้ตุ้ยเลย
ก็เรียบเลย
เดี๋ยวปรับให้ทัด
โอ้ยโอ้ยรอบรอบเงือบเอาแจมเกิด
ถึงใจจริงแล้วมั้ง
มันมาเองนักลกละนี่
แม่ร่มมา แม่ร่มมานี่
ไปเว้ย
นี่ลมมุ้ย ทำไมลมมุ้ย
เออนี่ไงก็ แมวได้เพราะว่าลงสลักที่ลงสองพันเขาเอามาอยู่เครื่องอัพเรื่อง โอ้ถ้าได้ก็ดีได้ห้าร้อย
จะขอเข้าแล้วขอพันนึง
ต้มยำ
คุยใจนี่เองนั่น
กระดำลงก็
ถ่ายมาหมอไปด้วย
ถ่ายแล้ว
หมอไปด้วยส่งไปให้
มันคืออาการมั่วมารอจุดเทียดละมา
เขาเล่นลานนะปอก
ว่ายี่บ่
ปลาดุก มีปลาดุก ปลาดุกเกิด
ยากกลางบ้านผมกาปอก เออ
แต่มันมันอันนี้เขาก็โอ้ยกิโลอะทงกันเนี่ยจะมีปอกทำโรยบ้าน
เออดูเยอะละใหญ่
แต่อันนี้กอดเองเนี่ยคัดนี่เขาเองบ้านเอง
ล่างมันตีโลไป
ตีกิโล
แต่ละขโมยนี่ปริ
จะเจียมเด็ก
ก็เจียมดู
เราก็เจียม
ปีรวยกับบ้านเอาแชมป์บอมมานกับบ้านปีรวย
ครับครับ เอาไหมคัดอะ
บางคนเองใส่ปักไว้ก็นั่นละไห้นะเติม
จ้างว่ากระตาตรองกับบ้านวะ
โอ้เด็กจอจับดักที่ถังกับพ่อน่ะเอาใหม่โอ้จับอาตูดด่าผมยับเลย อ๋อเนี่ยแปดสิบ
อืม
อ๋อตาแปดสิบยังเดินล่างเนี่ย
ไปเช้าได้เขาว่าใบโมงไปเอา
โอ้ยเฮ้ยเอาว่าเป็นตาไปตัวอยู่คันมวยละโคตรตำโลกยวบมัน ก็ด่าทุ่ม
จากตึก
ให้เอาไป
มวยค่อยฮะ เออยืดเพียเส้นให้ขนาดอยู่ก็ดอลลองงบก็ได้เท่เจ๊ ยืดมือจองรัวเตาบ้าน
นะ เห็นรูป่ะเดินนาฬิการถยาก แล้วทำไมด้วย
ผมมันได้ป่ะ
เห็นรูตรงไหน
มาติ
รู้อยู่ในบ่อ
มาติ
บอกเขา
ผมได้ไหมกับตัวได้
ดอล
เอาเดินดาวตัว
<laughs> นี่คือทำบ้านตัวอะไรตัวสุดจอ
โอ้ยคุณเรือนใส่ได้ได้นี่แหละ
ได้เจียมได้ขนาดมารวมบ้าน
นำแต่มือ ว่าทางกำเนินกำเนินอยู่ใจตอนมันเตะ
ไอ้เลยเลยสกวกกี่ห้าวสกเอ้ยสกสดำหรือสกบกสดำ
ดูเลยใช่มันเตะ เลยสกัวโอ้แท้ มาต่อ
กวกลูก
นะแม่เชนกีฬา
เอาเลยสนุก
รับบกรำ
แม่เชนกีฬาอยู่ตัวกีฬามากโลแม่เชน
บกสดำ อยู่ใส่
กี่ปรับไหม
ใส่อันนี้เตอใส่มันอยู่ใส่โทเต้อยู่ใส่กระล่างเตะ
แม่ แม่เชนน่าจะอยู่ มิโครหกซบนะ
เออหกสิบตัวนี้
อืม
นี่หกซับขนาดว่าตัวนั้นมา
แม่นเด้
เปรย์มันเอง
เอาเฮ้ยนี่ครับ
เอ๊ะนะ
จ้าใช้หม้อใส่จ้าได้อนุยอนี่สุด
กี่จะ รวมพองอาทมเฮ้ย
คือว่า
จะรวมพองอาทมเฮ้ย
ลูกมาจำเส้น
เอา
อันนี้กินโลเต้ เยอะแค่
ลองโยไตรตู้จะจะรวมพาผม
แค่ไหนกันปีโต เต้ปรับเฮ้ย
ไตแนงเกี่ยวอยู่สิไตรตัวอนุแม่ติ้งเด้อติ้งช่วยกันเด้อ
เออ เออจะตาข้างที่ไหน
อันนี้
อันนี้เนี่ยเกี่ยวยืมสิ
อันนี้มาไว้บานเตอร์นี่เจ้ย
อนุเกี่ยวอนุ
เออ
มาไว้บานเตอร์กี่เลิกกันแต่ใหม่ยกเลิกเธอใหม่
กี่อ้อยอะไรจะบานเนาะ
โง่โง่
เออ แต่ไหนแม่โดนบานจะปีโตเข้ามาเลย
กล้าแล้วเส้นเอาเถอะไม่ถึงลบ
เราดอกกูเคลียร์แล้วทุกต้นต่างๆนั้น
ด่าเธอเกี่ยวเลย
เฮ็ดกับโยเตาอะไรเงี้ยกันนี่
ตึกอมกันพอ
โอเคที่กำกันพอ โอเคครับ